สวัสดีครับ คุณที่เกิดในราศีกันย์ดวงชะตาประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ราศีกันย์เป็นราศีแห่งการเปลี่ยนแปลง ในการเริ่มต้นที่ต้องบุกเบิกต่อสู้ เป็นจุดจังหวะของดาวแห่งความสำเร็จ โคจรอยู่ในมุม ที่ มีการเปลี่ยนแปลง จะต้องมีความมั่นคงมั่นใจตั้งใจจึงจะนำพาชีวิตไปสู่เป้าหมายตามที่ปรารถนาฟันธงครับ คุณที่เกิดในราศีกันย์ เวลาการดูดวงประจำปีต้องดูดาวที่รวมๆในการโคจร จะเห็นได้ว่า ดาวที่โคจรในมุมรวมๆเนี่ย โคจรอยู่ในจังหวะที่ เป็นอริ เป็นมุมที่ไม่ได้เกื้อกูลต่อความเป็นไปตลอดทั้งปี นั่นย่อมหมายถึงชีวิตของชาวราศีกันย์ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้จึงเป็นปีที่มีความแปรปรวนเปลี่ยนแปลงกระท่อนกระแท่น แต่มีเป้าหมาย ดาวราหูซึ่งมาที่มาจากเรือนอริโคจรไปอยู่ในภพสุภะอริสุภะแปลว่าอุปสรรค เป้าหมายที่มีอุปสรรค ที่สามารถสำเร็จได้ เพราะอริสุภะแปลว่าเป้าหมายที่มี ความเป็นปัญหานำไปสู่ความสำเร็จ นี่คือจุดของแรงบันดาลใจเพราะชาวราศีกันย์เนี่ยเคยเจอวิกฤตมาแล้วเมื่อหลายปีก่อนนู้นเลย ถ้าใครเคยดูศึกสิบสองราศีจะบ่นเลยว่าแย่เหมือนกับชาวราศีมิถุนเมื่อ สองสาม ปีที่ผ่านมา ถูกต้องไหมครับคนเรามันมีหมุดจังหวะหมุนเวียนต้องชี้ให้เห็นภาพก่อน ว่าไม่ใช่ว่าแปลว่าในปีนั้นๆเนี่ยจะมาบอกราศีนั้นราศีนี้ไม่ดีเพราะว่าเกลียดเพราะว่าไม่ชอบไม่ใช่ มันเป็นไปตามหลักวิชาหลักการของการโคจรดวงดาวอย่างเงี้ย ปีสองพันห้าร้อยหกสิบสี่มันไม่ได้มีดาวดีๆโคจรในมุมดีกับชาวราศีกันย์จะทายว่าดียังไง ทายไม่ได้นะใครทายก็บ้าแล้วนะแต่ในทำนองเดียวกันมันก็ไม่ใช่ร้ายซะเลยทุกเรื่อง ก็ต้องหามุมที่จะบอกจะกล่าวให้ได้ทราบ มันจึงเป็นจังหวะไงว่า เมื่อเวลาดวงดีให้ทุ่มสุดกำลัง นี่คือข้อดีของโหราศาสตร์คนรู้โหราศาสตร์จะรู้ว่า คนติดตามหมอดูคนดูดวงจะรู้ว่าช่วงไหนดีลุยสุดตัวช่วงไหนมีวิกฤตมีปัญหาระมัดระวังระงับยับยั้งเข้าใจไหมครับอย่างชาวราศีกันเนี่ย ในปีสองพันสิบสี่ ถ้าเกิดจะมาถามผมว่าลุยสุดตัวหรือประคับประคองหรือหยุด ให้ประคับประคอง ไม่ต้องหยุด ลุยสุดตัวไหมอย่าเพราะมันยังไม่ใช่จังหวะที่เป็นโอกาสที่ดีที่สุด อย่างนี้เป็นต้นแล้วที่ดีที่สุดเมื่อไหร่ล่ะคุณก็ติดตามย้อนหลังไปสิว่าผมทายเมื่อไหร่เมื่อที่ผ่านมาแล้วนั่นคือรอบหนึ่งแล้วรอบใหม่ก็ต้องรออีกจังหวะหนึ่ง ซึ่งมันยังมีความผันผวนอยู่ยังไม่บอกแต่ที่ผ่านมามันมีดี ถ้าใครติดตามคลิป ฟันธงอย่างนี้ก็จะทราบตามที่ผมได้บอกได้กล่าวมันต้องดูกันยาวๆและก็วัดว่าที่ทายนะแม่นไหมถ้าแม่นก็ต้องติดตามกันไงอย่าไปดูเฉพาะเป็นปีๆไปดูต่อเนื่องกันหลายๆปีแล้วจะรู้เลยว่าเอามากางดูเลยว่าหมอดูคนไหนดูแม่นไม่แม่นเนี่ยคือผมเนี่ยมั่นใจนะ มีหลักวิชาชัดเจนบางปีทายร้ายบางปีทายดีเรียบเรียงสถิติหลายๆปีแล้วมาดูกันเพราะมีคลิปอย่างนี้ทุกปี แล้วที่สำคัญชาวราศีกันเนี่ยเมื่อเจาะลึกในเรื่องของการเรียน ดาวที่เกี่ยวข้องกับการอ่านการเขียนการเรียน ในปีนี้ก็คือดาวพุธซึ่งเป็นดาวประจำตัวและดาวพฤษฎีโคจรอยู่ในมุมที่เป็นปัญหาอยู่ยาวๆ หนึ่ง สามจังหวะที่เป็นวิกฤต สองมุมของดาวพฤหัสบดีที่โคจรเป็นอริแก่เรือนชะตาในช่วงยี่สิบเก้ามีนาจนถึงยี่สิบแปดกันยาปีสองพันสิบสี่การอ่านการเขียนการเรียนย่อมมีปัญหาแน่นอน ดังนั้นพอจะมีโอกาสอยู่บ้าง นะครับอยู่ที่ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ประมาณตั้งแต่วันที่สิบสี่พฤศจิกายนปีที่ผ่านมาคือปีสองพันสิบสามจนถึงวันที่ยี่สิบแปดมีนาคมจะอ่านจะเขียนจะเรียนจะสอบลุยช่วงนี้พอจะดีอยู่บ้างหรืออีกช่วงหนึ่งตั้งแต่วันที่ยี่สิบแปดเดือนกันยายนไปแล้วนะครับจนถึงต้นเดือนพฤศจิกายนโดยงี้โดยประมาณพอได้ ถ้าไม่ใช่ช่วงสองดังจังหวะดังกล่าวนี้ก็ต้องระมัดระวังตั้งสติขยันให้มากหน่อยเรื่องการงาน คนที่มีลัคนาสถิตราศีกันดาวเจ้าเรือนการงานและดาวประจำตัวคือดาวดวงเดียวกันคือดาวพุธ ปีนี้ก็วิปริตถึง สองสาม ครั้งก็แปลว่าต้องมีปัญหา ดังนั้นโดยองค์รวมเนี่ยดาวพฤษฎีซึ่งเป็นดาวตัวแทนแห่งความสุขความสำเร็จโคจรเป็นอริอยู่ตั้งแต่วันที่ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้ามีนาคม จนถึงยี่สิบแปดกันยายนเนี่ยนะหลายเดือนแปลว่าจังหวะเกื้อกูลต่อความสำเร็จในงานที่เกี่ยวข้องกับการเจรจาติดต่อซื้อขายงานที่เกี่ยวข้องกับงานอะไรก็ตามทีในหน้าที่และความรับผิดชอบมันย่อมมีปัญหาปกติครับปกติ แต่โอกาสจังหวะมันก็ยังพอมีว่าตั้งแต่ช่วงสิบสี่พฤศจิกายนตั้งแต่วันที่สิบสี่พฤศจิกายนปีที่ผ่านมาจนถึงวันที่ยี่สิบแปดเดือนมีนาคมยังพอมีหวังแปลว่าต้นปีมีพลังลุยเข้าไปพอเลยวันที่ยี่สิบเก้ามีนาคมไปแล้วก็ประคับประคอง จนไปถึงเมื่อไหร่ยี่สิบแปดกันยายนค่อยมาว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วยาวๆไปถึงเดือนต้นเดือนพฤศจิกายนหลังจากนั้นเข้าอีหลอบเดิม มันคือดวงมันแกว่งไง เพราะฉะนั้นงานของชาวราศีกันย์คืองานเจรจาติดต่อซื้อขายนายหน้าโบรกเกอร์งานอะไรต่างๆทำนองนี้นะครับมันยังไม่มีจังหวะที่โดดเด่นมากๆมันเป็นจังหวะที่ยังเห็นเนี่ยคือโหรไม่ได้มีมุมว่าเกลียดว่าโกรธใครแต่ดูจากมุมของดวงดาวแล้วก็บอกไปตามความเป็นจริงอย่างนี้ให้ได้ทราบแปลว่าปีนี้ชาวราศีกันย์ต้องสร้างบุญเยอะๆปฏิบัติธรรมสวดมนต์ไหว้พระทำบุญทำทานให้มากๆเพราะบุญเราปีนี้มันมีดาวที่เป็นบุญมาเกื้อกูลน้อย ในเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับการเงินดาวการเงินมีมุมดีเพราะดาวศุกร์ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนการเงินโคจรเดินหน้าตลอดปีและรวดเร็วฉับพลันมีโอกาสได้เงินก้อนใหญ่มีโอกาสที่จะมีสภาพคล่องทางการเงินที่ดีก็แปลว่างานไม่ก็ดีเท่าไหร่แต่เงินกับเยอะก็แปลว่างานที่มีมาจิ้นมีส่วนต่างของต้นทุนรายได้มากๆก็ลุยเลยนะครับงานที่เกี่ยวข้องกับอะไรก็ตามทีที่เกี่ยวข้องการซื้อขายเรียนรู้ไว้จากนี้ เรื่องการเป็นโบรกเกอร์ที่ดินที่อยู่อาศัยจะมีโอกาสรวย เรียนรู้ให้มาก ผมก็ไม่เคยเห็นเหมือนกันว่าที่ใครที่เป็นนายหน้าซื้อขายที่ดินเนี่ยลงมือไปไลฟ์สดว่าที่ห้องนี้ที่แปลงนี้มันไกลจากโรงพยาบาลนี้เท่าไหร่เนี่ยผมลงนั่งรถให้ดูขับรถให้ดูนั่งรถประจำทางให้ดูแล้วมันใกล้กับวัดนี้ใกล้กับวัดนั้นถ้าเกิดคุณมาอยู่คอนโดหลังนี้ที่ผมเป็นนายหน้าขายนี่นะครับหลวงตามีอยู่วัดนี้วัดไก่เถื่อนเนี่ยนะครับเนี่ยไปนั่งคุยหลวงตามีอาศัยอัธยาศัยแบบนี้เคยมีใครทำไหมไม่มีเพราะคุณช่วยไงนึกอยากจะขายก็ขายประกาศขายตรงๆเข้าไปไม่เคยลงรายละเอียดเลยเคยคิดไหมนี่ร้านอาหารตรงนี้ชื่อร้านผัดเผ็ดแกงป่าเนี่ยนะครับอยู่ไม่ไกลบ้านอันนี้เป็นร้านอาหารฝรั่งอยู่ตรงนี้ตรงนั้นลองไปทำให้เขาดูสิว่าไอ้จากตรงจุดที่เราจะขายมันใกล้อะไรบ้างแล้วมันมีการไปสืบค้นกับทางพื้นที่ที่ดินเขตมันมีอะไรโรงงานอุตสาหกรรมโครงสร้างนู่นนี่นั่นมีสาธารณูปโภคอะไรห้างเฮิ่งนู่นนี่นั่นแล้วมีคือมันต้องเอาจริงอ่ะผมว่าคนประเทศคนไทยเนี่ยไม่เคยเอาจริงแบบนี้ คิดจะขายที่ดินก็ว่าไปหาที่แล้วปักป้ายประกาศโฆษณาไปเรื่อยเคยลงลึกไหม เนี่ยต้องสอนแบบนี้เอาเอาให้จริงดิไปบอกเขาให้จริงแล้วที่ที่นี่มันเคยมีคนตายไหมเคยทำเป็นอะไรมาก่อนจะสร้างคอนโดตรงนี้นะครับที่สร้างก่อนหน้านี้เคยเป็นสถานที่ที่เป็นสวนมาก่อนไม่มีปัญหาอะไรย้อนหลังไปเมื่อสิบปีที่แล้วผมไปค้นคว้าดูนู่นมันต้องเอาให้จริงนะครับเอาให้จริง อย่าไปขายกันว่าอย่าไปทำว่าสินค้าตัวนั้นตัวนี้ก็ตามๆกันไปผมอยากจะบอกนะเพราะราศีนี้เป็นราศีนักขาย เราจะขายเราให้จริงคนขายประกันเหมือนกันประกันสุขภาพเนี่ยคุณแค่ได้สักแต่ว่าขายคุณต้องรู้จักหมอหมอชำนาญการด้านกระดูกหมอชำนาญการด้านหัวใจหมอชำนาญการด้านสมองต้องมีข้อมูลมา support ให้กับลูกค้าที่ขายประกันต้องเข้ามาอยู่ในกลุ่มไลน์ให้ความรู้เป็นเพื่อนเป็นมิตรกับเขาเคยทำจริงๆงี้ไหม ถ้าไม่ทำคุณก็แค่ไอ้คนกระจอกเกาะกินไปวันหนึ่งแค่อยู่ไปวันๆน่ะเอาพูดตรงๆอ่ะคือมันมีสักแต่ว่าทำอ่ะเอาให้สุดสิทำอะไรทำให้สุด สุดกำลังสุดสมองสุดฝีมือเพราะผมทำอะไรผมทำอย่างนั้น เอาไงถ้าผมทำอ่ะผมสุดสุดกำลัง นะพวกคุณทำกันว่าสักแต่ว่าทำ นะจึงบ่นไปวันๆหนึ่งเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ต้องสอนผ่านในการบอกข้อมูลในเรื่องโหราศาสตร์ว่าชาวราศีกันย์ปีนี้ มันไม่ใช่ดีเด่นแต่เรื่องการเงินมันมีจังหวะโอกาสที่จะได้เงิน มีโอกาสที่จะหมุนเงินแปลว่าทำงานน้อยได้เงินมากมีโอกาสฟุก มีโอกาสที่จะมีโชคลาภทั้งทางตรงและทางอ้อม เอางี้นะครับความรักดาวความรักของชาวราศีกันย์ในปีนี้ก็โคจรเป็นอริกับดวงชะตาเอางี้ถ้าเกิดใครเป็นโสดอย่าคิดไปคบใคร เพราะในช่วงประมาณเดือนมีนาถึงกันยาดาวคู่ครองความรักโคจรเป็นอริกับดวงชะตามันจะมีปัญหาไงแม้กระทั่งที่คุณมีละมีความรักมีคนรักอยู่มันก็มีปัญหา และความรักนี่นะแรกว่ารักว่าสนุกนั้นหนักหนา คุณลงไปถามนะก่อนจะมีคู่คนชาวราศีกันย์พิจิกมีนเนี่ยสามราศีนี้จะมีปัญหาเรื่องความรัก อาจารย์อยากจะบอกอย่างหนึ่งว่า ไม่ต้องเชื่อผม แต่เอาอย่างนี้ไปถามไอ้คนที่แต่งงานมาแล้วสิบปีนะหรือสิบเกินสิบปีขึ้นไปไปถามหาโอกาสถามเขาจริงๆว่า ถามจริงๆอ่ะมันมันกันกี่ปี ที่มันมันจริงๆอ่ะที่บอกโอ้โหมีคนรักเนี่ยจะไปเที่ยวจะมีความสุขด้วยกันกินข้าวดูหนังฟังเพลงหรือโบ๊ะบ้ากันเนี่ยมันกี่ปีมันมันกี่ปีลองถามดูดีๆมันยังมันอยู่ไหมนะ เดี๋ยวก็จะมีคำตอบก่อนจะตัดสินใจอะไรเนี่ยเอาความจริงนี้ก่อน นะครับบางทีมันต้องชัดเจนนี้เลยเพราะฉะนั้นคุณที่เกิดในราศีกันย์คุณมีปัญหาเรื่องความทุกข์ในความรักพอดูได้ระยะยาวๆนะครับอีกประมาณ สามสี่ ปีข้างหน้า อีกประมาณสามปีข้างหน้าเนี่ยโดยประมาณมันมีเกณฑ์เลิกไงเพราะฉะนั้นตรงนี้ดูกันให้ดีนะ ถ้าไม่ลงเอยกับใครอย่าเพิ่งลงเอย ถ้าเกิดมีอยู่แล้วประคับประคองไว้ก่อนถ้าไม่ได้ก็ต้องจบแล้วจากเพราะราศีกันย์พิจิกมีนสามราศีนี้มักจะเป็นพ่อไม้แม่ไม้ถ้าเป็นส่วนใหญ่ นะครับเข้าใจตามนี้นะครับ สุขภาพชาวราศีกันย์เนี่ยจะมีโรคอยู่โรคหนึ่งที่เป็นโรคประจำตัวคือโรคประสาท คิดมากกังวลวิตกเป็นนู่นเป็นนี่เป็นนั่นอะไรก็ตามทีเอามาคิดแล้วเป็นกลายเป็นโรคนั้นเป็นโรคจิตไปเลยนะครับเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วคุณน่ะสุขภาพแข็งแรงแล้วก็ต้องรู้จักดูแลสุขภาพสำหรับตัวเองด้วยแล้วโดยเฉพาะในช่วงประมาณเดือนมีนาถึงกันยาจะมีคนเอาอาหารเสริมเอาอะไรแปลกๆมาให้กินให้รับประทานระวังครับมันจะเป็นนำพามาสู่โรคมากกว่าทำให้สุขภาพดีนะครับแต่โดยองค์รวมแล้วไม่ได้มีอะไรที่น่ากลัวในปีนี้แต่อย่างไรก็ตามทีก็แนะนำในเรื่องของสุขภาพและโรคภัยไข้เจ็บเนี่ยก็ต้องดูแลเพราะมันเป็นพื้นฐานเพราะตอนนี้โรคระบาดในแปลกๆก็มีอยู่มากนะครับ สิ่งที่จะเป็นมงคลเสริมดวงชะตาราศีดวงชะตาชาวราศีกันย์ดวงดีเรื่องเงินบูชาพญานาคราชเหรียญ นะครับ จะเป็นพญานาคสี่ตระกูล จะเป็นเหรียญจะเป็นมงคลวัตถุอะไรที่เกี่ยวพญานาคได้หมดเลยนะครับ สอง พระสังฆจาย เหมือนที่ผมมาบันทึกเทปนะอยู่หลังพระสังฆจาย หรือพระปิดตาควัมปติมหาราช เป็นมหามงคลเรื่องทรัพย์ อะไรที่เป็นมงคลเกี่ยวกับทรัพย์อีก เทพพระเสาร์คือที่ดิน เทพพระเสาร์ทรงแผ่นดินเนี่ยจะเป็นมหามงคลและอยู่ในมุมที่เป็นพินทุบาทกับดวงชะตาเนี่ยต้องบูชาท่านไปสักการะเทพพระเสาร์ทรงเสือที่วัดเจ้าอาม แล้วบูชาเหรียญหรือรูปหล่อองค์เทพพระเสาร์ไว้เป็นมหามงคล สิ่งที่จะเป็นมงคลบุญให้เกิดทรัพย์ทำทาน บ้านเด็กกำพร้าบ้านคนชรานะครับพระอาสงอาพาธทำเลยเป็นมงคลเสริมให้เกิดทรัพย์ เอาละครับนี่คือสิ่งที่เป็นมงคลในทุกสถานอย่าลืมกตัญญูกตเวทิตาคุณต่อบิดามารดา นะเลี้ยงดูตอบแทนพระคุณท่าน เอาละครับขอให้ชาวราศีกันย์โชคดีตลอดปีสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นี้ ให้คุณมีโชคมีมีโอกาสจะตั้งตัวตั้งตนร่ำรวยและโชคดีไปตลอดปีฟันธงครับ